รายการนี้เป็นรายการที่เหมาะกับทุกเพศทุกวัย เป็นรายการที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม โดยจุดประสงค์ของรายการนั้นถูกจัดทำขึ้นด้วยจิตอันเป็นกุศล เพื่อให้แง่คิดในการดำรงชีวิต แด่สาธุชนทั้งหลายมาณที่นี้ ภูมิใจเสนอ สาธุอนุโมทามิ ให้เสียงภาษาไทยโดย มัทรี วันนี้เสนอตอน ความหมายและหัวใจของพระโพธิสัตว์ ผู้ที่ปรารถนาเดินตามทางสายโพธิสัตว์ จำเป็นต้องประพฤติเช่นนี้ พุทธศาสนิกชนชาวจีนจะรู้จักพระโพธิสัตว์พระองค์นี้ในพระนามว่า กวนซีอิม หรือกวนอิม ซึ่งก็มีความหมายเช่นเดียวกับคำว่า อวโลกิเตศวร ในภาษาสันสกฤต คือผู้เพ่งสดับเสียงแห่งโลก แต่โดยทั่วไปแล้ว มักให้อธิบาย เป็นใจความว่าหมายถึงพระผู้สดับฟังเสียงคร่ำครวญของสัตว์โลกที่กำลังตกอยู่ในห้วงทุกข์ คำว่ากวนซีอิมนี้ พระกุมารชีวะชาวเอเชียกลาง ผู้ไปเผยแพร่พระศาสนาในจีนเป็นผู้แปลขึ้น ต่อมาตัดออกเหลือเพียงกวนอิมเท่านั้น เนื่องจากคำว่าซีไปพ้องกับพระนามของจักรพรรดิถังไท่จง หรือหลีซีหมิงนั่นเอง เจ้าแม่กวนอิมเป็นพระโพธิสัตว์ของพระพุทธศาสนาฝ่ายมหายาน เป็นองค์เดียวกันกับพระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์ในภาษาสันสกฤต ซึ่งมีต้นกำเนิดจากพระสูตรมหายานในอินเดีย และได้ผสมผสานกับความเชื่อพื้นถิ่นดั้งเดิมของจีน คือตำนานเรื่องพระธิดาเมี่ยวซ่าน ก่อให้เกิดเป็นพระโพธิสัตว์กวนอิมในภาคสตรีขึ้น เพื่อแสดงออกถึงความอ่อนโยน และแสดงถึงความเมตตากรุณาให้เด่นชัดยิ่งขึ้น ดังเช่นความรักของมารดาที่มีต่อบุตร ซึ่งเป็นการผสมผสานกลมกลืนทางความเชื่อที่ปราศจากข้อขัดแย้ง เนื่องจากในสัทธธรรมปุณฑริกสูตร ได้อธิบายว่า พระอวโลกิเตศวรนั้นสามารถแบ่งภาคเพื่อโปรดสรรพสัตว์ได้มากมาย ทั้งปางบุรุษและสตรี และเป็นธรรมดาของพระโพธิสัตว์มหายานที่เมื่อเข้าไปสู่ดินแดนอื่นทั้งทิเบต จีน หรือญี่ปุ่น ย่อมผสมผสานกลมกลืนได้กับเทพท้องถิ่นนั้นๆ หน้าที่ของพระโพธิสัตว์นั่นคือ ช่วยเหลือสรรพสัตว์ให้พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจจนถึงที่สุด คือข้ามพ้นวัฏสงสาร ถึงแดนเกษมคือพระนิพพานเป็นที่สุด การช่วยเหลือของพระโพธิสัตว์จึงเป็นไปด้วยเมตตากรุณา ปัญญาอุบาย พร้อมไปด้วยอามิสทาน อภัยทาน ธรรมทาน ทำให้ผู้สิ้นหวังมีความหวัง ทำให้ผู้มีมิจฉาทิฏฐิกลับเป็นสัมมาทิฏฐิ หน้าที่ของพระโพธิสัตว์จึงเป็นครู และเป็นบรมครูแก่มวลหมู่มนุษย์และเทวดา หัวใจความเป็นพระโพธิสัตว์และเป็นคติ เป็นทิฏฐิ ที่ผู้เดินตามทางสายพระโพธิสัตว์ต้องเพียรพิจารณาให้มากคือ สุญญตา ธรรมแห่งสุญญตาคือ การเห็นว่าขันธ์ห้าเป็นของว่าง ธรรมข้อนี้ทำให้เหล่าโพธิสัตว์ไม่หลงยึดในการทำคุณงามความดีของตน สามารถละวางอัตตาของตนลงได้ พระโพธิสัตว์แม้จะฉุดช่วยทำความดีเพียงใด ก็มีคติว่าทุกสิ่งเป็นไปตามปัจจัยของมันเท่านั้น หาใช่คุณงามความดีของตนไม่ ดังนี้แหละ พระโพธิสัตว์จึงไม่ท้อใจยามโดนต่อว่า และไม่ลำพองใจว่าเป็นผลงานของตน และด้วยธรรมแห่งสุญญตานี่อีก เช่นที่ทำให้จิตของพระโพธิสัตว์ละม้ายคล้ายดั่งพระอริยเจ้าอีกด้วย ขอบคุณสำหรับที่มา กวนอิมองค์ใหญ่ .com สาธุอนุโมทามิ